เอาละฮะกลับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับมินิเกมเสกสินกันอีกแล้วนะครับผมอันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะฮะที่จะให้ผมเล่น โอเคอันนี้ผมเล่นเองนะฮะเพราะว่ารู้สึกเบื่อนะอยากเล่นแบบฆ่าคนบ้างอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราหาห้องกันก่อน ห้อง เมื่อกี้ห้องนี้มันเพิ่งเริ่มไปอ่ะ โอ้ no หาห้องอื่นก่อน หาที่ทำกับดักกด1โอ้โหมีทำกับดักด้วย โคตรโหดเลย ได้พวกนี้มันไม่เล่นโซโล่กันเหรอ เล่นโซโล่กันหน่อยสิครับ นะ ถ้าอยากเล่นโซโล่นะฮะก็มาเล่นกันได้นะฮะเผื่อเจอผมเล่นนะฮะในเซิร์ฟ เสกสินนะครับผม ไม่มีเลย รอ ต้องรอก่อน 4,480 แล้ว เหลืออีกประมาณ620เฮ้ยไม่ใช่ดิ520เราถึงจะได้ดาบนะฮะสายดาบในตำนาน รอ ต้องรอไอ้ห้องพวกนี้มันจบอ่ะ เฮ้ยนี่ไงห้อง3จบแล้ว ก็ต้องมีห้องเล่นกันดิ นี่โซโล่1อ่ะ ไป โซโล่1ครับผม โอเค มา ได้เวลาฆ่าแล้วโอ้โหด่านนี้ใกล้มาก เราจะฆ่าคนข้างๆก่อนนะครับผม โอเคด่านนี้เราบุกง่ายหน่อย เลือกเหมือนเดิมฮะเป็นลัมเบอร์แจ็ค เราจะไปบุกทะลวงควงสว่านบานบุรีนะครับผม โอเค เดี๋ยวตัวตายได้เลย5 4 3 2 1ปึ๊บแอะแอะ โอ้ยมันก็ใช้ลัมเบอร์แจ็คว่ะ ละลายละ โอ้มันต่อไปแล้วช่างมันฮะ เรา มันมีดาบเพชรอะอันตรายไม่เอา เรายังไม่สู้นะตอนนี้ มันมีดาบเพชรอันตราย มันอันตรายเกินไป โอเค เฮ้ยเราก็สามารถทำดาบเพชรได้นี่หว่า ทำแป๊บ มันมีดาบเพชรเอนชานนะฮะ อันนี้อะไร กลางนี่ ไม่มีเลเวลโอ้ไอ้บ้าเอ้ย โอเคแล้ว รู้สึกว่ามันจะบุกเร็วนะฮะไอ้คนนั้น มันน่าจะไม่ได้เอาของข้างหน้าข้างล่างไป นั่นไงโอ้โห ของดีมีคุณค่าทางโภชนาการ ว้าว นะ เรียบร้อย ครบ ยังไม่ครบเด็ก ขาดไอ้นี่ขาดเสื้อเอ้ยขาดหมวก มีธนูไหมเนี่ย มีอยู่โอเค เดี๋ยวเอาธนูยิงมันก็ได้ มันยังไงอ่ะมันยังไงอ้าว ผมไม่ได้ฆ่านะครับ ไม่เกี่ยวนะฮะผมไม่ได้ฆ่าเขานะครับ เป้งไปเด็เฮ้ยไม่โดนว่ะ โอ้ยระเบิดเลยว่ะ เฮ้ย มันอยู่ที่ไหนแน่เนี่ยเฮ้ย ทางนี้ มีคนมาแล้ว แต่เราจะเอาคนแถวนี้กันฮะ อ้าวมีคนตกไปแล้วหนึ่งเอายังไม่ยังเอาตกไปแล้วฮะผมจังหวะนี้ยิงไปเลยยิงไปเลย ยิงไปเลยเรียบร้อยตกไปครับ เหลือ3เหลือ2คนโอเค เหลือ2คนเราต้องไปกลาง โอ้โหมันพวกกันเหรอโอ้โหพ่อ โอ้โห มันพวกกันอ่ะทุกคนดูดิโอ้โหเจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้แย่มากครับ โหนี่โซโล่นะเว้ยไม่ใช่แบบเล่นพวกเลย โอ้อะไรวะ แล้วเราก็ต้องมานั่งรอห้องที่มัน เมื่อไหร่มันจะเต็มกันสักที งั้น ช่างมันฮะโอเคเราไปเซิร์ฟอื่นกันดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ เราเล่นนี่แหละ เสกสินนี่แหละมา รอ จะต้องรอ อยากเล่นต้องรอ อีกคนนึงอยู่ตรงนั้น รอไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มา งั้นเราตัดคลิปไปตอนที่เริ่มเลยดีกว่า เริ่มกันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็12คนเรียบร้อยแล้วโอเค มาเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันเลย มาเบบี อันนี้ก็บุกยากอยู่นี่เนี่ยอันนี้เอาเลย โหแมปใหญ่มาก จะหากันเจอไหมเนี่ย ไปกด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  โอ้โหดาบเพชรเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไม่มีที่ขุดเลยเหรอจ๊ะ ชุดเพชรโอเคดาบเพชรวางนี่ ตัดของแป๊บ โอเค โอเคเราไปกันเลย แม่โอเค มาเบบี ป้าบเอ้ย เอ้า โอ้โถเอ้ย ก็ว่าทำไมชื่อคุ้นๆ ไม่ใช่นะฮะตัวปลอม เฮ้ย ตัวปลอมว่ะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโดนยิงว่ะโดนยิงว่ะ โอ้ยโคตรโหดเลยคนนี้ เมื่อกี้โอ้โหตีปิวเลย <laughs> โคตรห่าเฮ้ยตีปิวเลยป้าเอ้ย มาทำไม no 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 baby ไม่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  ไม่เอาแต่ช้าไม่เอา แม่งเอ้ย มาดิมาดิตามมาตามมา มาดิ นี่ไงนี่ไงมาดิ มาดิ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 โอ้โหตายไอ้บ้าเอ้ย โอเคไม่เป็นไรให้เรายังมีห้องเล่นต่อไม่เป็นไรจังหวะนี้เราก็เล่นกันต่อไป นะ โอเค เราเล่นอีกสัก 2-3 เกมก็โอเคแล้วแหละ อ่ะ แบบนี้ ไม่ควรบุกเลย ไอ้ตรงนี้มันน่าจะไปก่อนเลยนะฮะ เพราะว่ามันใกล้กว่า ถ้าเราบุกเลย มันก็ลัมเบอร์แจ็คนะ แปะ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  เอาล่วง ว้าวดาบไฟ ถ้ามีดาบ เพชรโอ้โหไม่มีเลย ไม่เป็นไรฮะใส่ของก่อนเปิ๊บเปิ๊บ ดาบไฟดาบเพชรเอ้ยดาบเหล็ก โอเคจัดเรียงของให้เรียบร้อย โอเคละไป เปิ๊บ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  ตรงนี้มียังไหม โห ชุดเกราะแม่งโคตรแน่นเลยไอ้บ้าเอ้ย ไม่น่าเลยชุดเกราะมันแน่นมาก โอ้โห โอเคยังมีห้องให้เล่นอีก โอเค โอ้โหเมื่อกี้แม่งลงไปโอ้โหตกใจเลยชุดเพชรทั้งเกือบทั้งตัวขาดรองเท้าโอ้โห แต่เมื่อกี้ เป็นอะไรที่ไม่น่าเลย น่าจะไปกลางเลย เอ้ย น่าเสียดายนะฮะ โอเคอันนี้ก็บุกง่ายหน่อยแต่เอาของก่อน เอาของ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 โอเคเราได้ที่ขุดเพชรมาโอ้ดาบเพชรนะผมไม่ต้องขุดแล้วพงเพชร โอ้ เปิ๊บเปิ๊บ แตกอะตอมเปิ๊บเปิ๊บ ทำชุดเพชรก่อนครับผม โอเคชุดเพชรได้พอดี เอาเหล็กด้วยปะ รองเท้าเหล็ก กางเกงเหล็กอ่ะ โอเคได้ละ ธนูไม่ต้องใช้ โอเคไปเลย เราไม่มีลูกธนูนะฮะ จังหวะนี้เราต้องบุกเร็วแล้ว เดี๋ยวบ้านนั้นก่อน บ้านนั้นก่อน ของมีน้อยของมีน้อย จ้าเอ๋เบบี้ เรียบร้อย <laughs> แตกหนึ่ง เอามาเอามาไม่ให้ finish him มันไปยังไงบ้านเนี่ย โอ้ ไปยังอ่ะ น่าจะยังไม่ไปนะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เร็ว ไปแล้วเหรอ โอ้ มันไปเร็วมาก ไปจริงด้วย ไปโคตรไวเลยนะ อันนี้ดีกว่า ยาทนไฟ โอเคเดี๋ยวเราไปดูของข้างล่างก่อนมันน่าจะยังไม่หยิบนั่นไงเยี่ยม นี่มันอะไรเนี่ย ไปด้วยกันนะ ทำรองเท้าเลยฮะรออะไร เรียบร้อย ไป เราไปบวกกันดีกว่า เราต้องถือดาบไฟก่อน มันจะเอากลางอย่างเดียวเลยที่หาของอ่ะ หรือว่าเจอพวกอยู่วะ เล่นพวกปะเนี่ย นั่นไง อ้าว อ้าว ทำไมตีไม่ได้อ่ะ ทำไมตีไม่ได้อ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ้าวทำไมมันตีมันไม่ได้วะ งงเลย อะไรเนี่ย What is that พุ่งไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยลืม ต้องใช้ดาบนี้ ดาบนี้แรง โอ้โหโห เอาเหรอ เอาเหรอ วัดกันแล้วจังหวะเนี้ยจริงๆ เลือดเหลือนิดเดียวให้ตายเถอะโรบิน เพิ่มเลือดด่วนแล้วผมเมื่อกี้โดน ไอ้ระเบิดยาไป2 อัน แทบตายไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห มีเนื้อแกะนิวซีแลนด์อยู่ตรงนั้น1 อัน ถ้าเรากระโดดลงไปที่ตายแน่นอนนะ เราไม่เอาเดี๋ยว เราไม่เสี่ยง โอ้โห แล้วเราจะลงไปไงวะเนี่ย ตายเหอะ แม่ง กลายเป็นคนติดเกาะเลยเนี่ย มีน้ำไหมเนี่ยผมไม่มีด้วย โอ้โห เกือบตาย อ้าว สวัสดีน้องสาว สวัสดี โอ๊ะ มันทำแสบมาก เอาดิ ปาดิ ปาดิ เอาดิ เราเล่นอะไร แล้วไอ้คนเมื่อกี้มันคือใคร ทำไมมันตีไม่ได้อะไรเงี้ย ดีนะที่เราใส่ชุดเพชร ไม่งั้นนะเราตายแน่เลยจังหวะนั้น เลือดเหลือ1อ่ะ โอ้โห เกือบไปแล้ว เดี๋ยวเราปาเอฟซีอ่ะ โอ้ ได้500 โอเค เราซื้อไอ้นี่ได้แล้ว นี่อ่ะ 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 เอ้ย เชดรีฟิล ว้าว โอ้โห อะไร อะไร มาทำไมให้มาอาบ้านนาละหนูน้อง ยากันไฟอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ไม่ทันแล้ว ปาไปไม่ก็ไอ้นี่แล้ว ยาหิวหน่อย แม่ เฮ้เฮ้เฮ้ <laughs> ปาไม่ให้ชุดเกราะพังเลย ไม่โดนหรอก อะไรเกี่ยวอะไรน้อง เกี่ยวอะไรอ่ะ เกี่ยวอะไรอ่ะ ฮะ เกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไร โอ้ยโอ้ย แม่งหัวร้อนไปเลย เอาดิเอาดิมาเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ปิดแบบนั้นน่ะ พลาดแล้วน้อง ลืมไปว่าเรามีที่ขุด Efficiency อ้าว ลบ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  พี่จะไปรับน้องแล้วไอ้หนู รอพี่ก่อน ทำไมวะทำไมแกไม่รอเขา เอาดิอ่ะเอาดิ รอได้รอได้ เราจะตกตายเอานะเนี่ยนะ พอ แม่งหมั่นไส้แล้วนะมาดิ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 โอ้เด็กเด็กอ่ะเออเด็กเด็กอ่ะ เฮ้ยคนมันอยู่ไหนวะเนี่ยไม่ใช่ตัวนั้นนะ ไม่ใช่ตัวที่มันตีไม่ได้นะ ชัดเลย เอ้าตีสบายเลยอะไรเนี่ยฮะอะไรอะไรอะไรตกใจตกใจไปดิเรียบร้อยชนะครับ เป็นไงไม่ต้องกรี๊ดนะทุกคนชนะละ โอ้โห 1,000 ว่ะ เราซื้อสายดาบได้แล้วว่ะเฮ้ย เอาวะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ เอาไว้เจอกันในเกมหน้าบ๊ายบาย สวัสดีฮะ